สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นยำปูม้าครับพี่น้องผักครับผักแกมหลายอย่างเลยครับเอ้าบ่หลายอย่างครับพี่น้องยัดจังเดียวครับมาแซ่บบ่าวต้อมครับมาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามทั้งไกลทั้งไกลมาแซ่บบ่าวต้อมครับ โอ้ยพี่น้อง เมนูพี่น้องบ่ได้กินโดนละบ่าวต้อมบ่ค่อยได้เฮ็ดกินครับ ยำปูม้าเป็นโตเลยครับ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง อ้าที่โต โอ้ อืม ป๊าดเนื้อขาวขนาดพี่น้อง อืม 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 ราดน้ำฉ่ำๆเลยครับ ราดน้ำยำ อืม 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 แซ่บคักพี่น้อง บ่าวต้อมจะสิไปแคะทีหลังพี่น้อง ก้ามปู ก็สิว่าบ่าวต้อมคือกินตั้งแต่เนื้อปู บ่แม่นเด้พี่น้อง โอ้ย ซื้อมาโลหนึ่งพี่น้อง ได้เต็มถาดเลยครับ ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดกราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ